เอาอะไรอ่ะ
สิงโตพร้อมยัง
พร้อมไหมหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday
หนึ่งสองสาม Happy
เอ้ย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 
โอเค โอเค ไม่ร้องเพลงอะ
Happy
มา มาเร็วไม่ต้องร้องเพลง
เอาไม่ร้องเพลงเหรอ
สิงโต ไม่ต้องร้องเพลงลุกขึ้นมา
โตร้องเพลงแล้ว
ค่ะ สิงโต
ไม่ร้อง
ถ้าไม่ร้องเพลงก็หันมาเป่าเค้กสุขสันต์วัน
โตครับ
โอ้
เกิดนะ
ยไม่พูด
ไม่เอาของขวัญ
อ่าไม่พูดแล้วทำไงแล้วทำยังไง
ไม่เอาของขวัญใช่ไหม
ทำยังไงเทียนมันถึงจะดับอะลูกจะได้กินเค้กกับได้ได้กินเยลลี่ไง
เอาเป่าเป่าก่อนจะได้หายตัวร้อนวันเกิดตัวเอง
เดี๋ยวจะเป่า
เป่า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 เทียนก่อน
จะไปเล่นน้ำไหมเดี๋ยวให้ลุงอ้วนพาไปเล่นน้ำทะเลไปไหม
เย้ อยากไปเล่นนะอยากไปเล่นนะ
เมย์บอกให้
สิงโต สิงโตครับ
ไปเปล่าเล่นน้ำอ่ะ
อ้าวเป่าเค้กให้แม่หน่อยเร็วทุกคนจะได้กินเค้ก
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไอแพดนะถ้าไม่เป่า
เรากินเค้กกับเรากินเยลลี่อยู่
คนหล่อเนี่ย
ก็สิงโตเป็นเจ้าภาพไงสิงโตต้องเป่า
ไม่
เอางั้นคุยกับพี่เต็มให้พี่เต็มช่วย
เต็มเปล่า เป่าแค่เดียว
เอาพี่เต็มเปล่าพี่เต็มได้ของขวัญจากป้าอ้อนะแต่โตอดได้นะ
เอ๊ะอะตบมือหน่อยเร็วพี่เต็มเป่าแล้วสิงโต
มันเป็นอย่างเงี้ย
อีกอันนึง
อ้อ
เป่าได้
สิงโตอีกอันนึง เร็วอีกอันนึงค่ะ หนึ่งสอง
ลีลาว่ะ
What?
โอ้ยไม่โดนอ้า
แม่
ยอาสิงโตกินก่อนสิงโตกินเยลลี่ก่อนเปิดเปิดงานเปิดงาน
มา
ว้าว
แข็งแรงตั้งใจเรียนหนังสือมีสติปัญญาดีๆไม่ดื้อนะครับ
ว้า ว โตครับ
ได้ยินเปล่า
ได้ยินไหมเอาพูด
ได้ยินไหมครับ
ไปยัง
มาโตครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอ้อไปตั้งคุณยายป้าอ้อเอาของขวัญไปให้นะครับ
อื
ไม่เอาเหรอ
ม